ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนนะครับได้เยี่ยมชมความงาม ความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการโคกหนองนาโมเดลครับในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งหลังเกษตรกรนะครับได้ประยุกต์ใช้เป็นเวลา ห้า เดือนนะครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตลดรายจ่ายในครัวเรือนได้แล้วครับ นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเยี่ยมชมความก้าวหน้าการดำเนินโครงการโคกหนองนาโมเดลที่ตำบลเหล่ายาวอำเภอบ้านโฮ่งของนายพงศกรเรือนเหล็กที่ได้ใช้พื้นที่จำนวนสองงานเศษปลูกสวนผักตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์โคกหนองนาโมเดลครับมาเป็นเวลากว่าห้าเดือนแล้วซึ่งพืชผักที่ปลูกได้เจริญงอกงามสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตไปประกอบอาหารลดรายจ่ายในครัวเรือนโดยได้รับการสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชนศูนย์ประสานงานอาสาโครงโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังและเรือนจำจังหวัดลำพูนซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนครับได้ให้กำลังใจแก่นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบในการปฏิบัติงาน
ขณะนี้ค่ะพืชผักได้เจริญงอกงาม และก็จะให้ผลผลิตสำหรับนำไปประกอบอาหาร ลดรายจ่ายในครัวเรือน และจะขยายผลสู่การสร้างผลผลิตรายได้ให้กับครอบครัว กับโครงการโคกหนองนาโมเดล ซึ่งเป็นทางซึ่งเป็นแนวทางค่ะทำการเกษตรอินทรีย์ และสร้างชีวิตที่ยั่งยืน โดยมีองค์ประกอบนะคะได้แก่โคกที่ใช้ทำดินการทำขุดทำหนองน้ำมาปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลา ส่วนหนองค่ะจะเป็นการขุดหนองเพื่อกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ยามหน้าแล้งหรือจำเป็น และนาสำหรับใช้ในการปลูกข้าวอินทรีย์พื้นบ้านแบบปลอดสารเคมีค่ะ